นิกกี้เจอขิงหนัก ถึงกับวอนชาวเน็ตช่วยด้วย งานนี้โดนแซวยับ เป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษสำหรับนิกกี้ ณฉัตรกับก้อย อัชรัตพร ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มนิกกี้ออกมายอมรับว่ากำลังเดินหน้าจีบสาวก้อย และตอนนี้คุยกับก้อยแค่คนเดียว ในขณะที่สาวก้อยก็ได้เปิดใจว่ากำลังคุยอยู่กันจริง ซึ่งตอนนี้หลายคนมองว่าทั้งคู่เลื่อนสถานะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วจริงๆ หลังจากที่เห็นโมเมนต์หวานๆอะไรหลายอย่าง ล่าสุดนิกกี้ได้โพสต์ภาพแชทคุยกับสาวก้อย ถึงเรื่องขิงยอดฟอลโล่ในไอจี โดยในแชทสาวก้อยส่งภาพไอจีตัวเอง มีผู้ติดตาม 2 ล้าน พร้อมข้อความ ใครปั้นใคร หนุ่มนิกกี้ได้ระบุแคปชั่นว่า เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว ช่วยกดฟอลผมหน่อยนะครับ บอกได้เลยว่างานนี้หนุ่มนิกกี้โดนแซวยับจ้า